บางคนนี่เอาไปเก็บไว้ก่อนเลยกลัวเพื่อนเอา
ใช่ คือพอให้การแสดงชุดแรกแล้วนะคะซื้อจองไว้สำหรับการแสดงชุดที่สองรอ standby ไว้แล้วนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะชุมชนที่นี่น่ารักมากนะทุกคนทุกภาคส่วนเลย
นี่นะครับที่ ขอบคุณมาก
นักแสดงพร้อมแล้วนะคะ ค่ะสำหรับการแสดงชุดนี้นะคะสาวนุ้ยเวียงครกนะคะเป็นการแสดงของแม่บ้านหมู่ที่แปดชมรมแอโรบิก line dance นะคะส่งโดยผู้ใหญ่สุรเดชบานเดชหากทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆและเชิญรับชมการแสดงค่ะ
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดนา ห้องยามฟ้าห้องมวนมวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยากินกับแก่ถูกฝนแลเขียวตะการ ควายคุยเสร็จจากงานเล่มยา หลังตามกันมา รุ่งแจ้งพอคุณครูตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งลุกไถมุดนารีบนำฟ้าเปล่านำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแก่นานดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอกอกกำลำเนา ผักเมฆผักกระเดา ผักกระโดนและผักมี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้ออย่าเดินทาง นับวัน จะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงตุงตุงลุงตุงมาแล่นแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนล้อนแล้ว มาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง บ้านของ เฮา มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอกอกกล่อมลำเนา ผักเมฆผักกระเดา ผักกระโดนและผักมี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้ออย่าเดินทาง นับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงตุงตุงลุงตุงมาแล่นแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนล้อนแล้ว มาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง บ้านของ เฮา เฮโลอีสานพาไอ้ยานรำรำวงเวียนคร รำกันให้มันรุ่งเวงดนตรีบรรเลงชาติมันได้แรงออก พี่บ้ายับเข้ามาแค่พี่บ้ายับเข้ามาแค่ร้อยนักร้อยแน่ และมีเวียน รำวงปักใต้โบราณชื่อเรียกปากคานว่ารำวงเวียนครก ครกข้าวครกเมาพี่เอ้ยและมีครกเคยนุยไม่ได้เคี้ยวครกนุยละมันใหญ่เท้า ครกนุยละมันใหญ่เท้า ถ้าพี่ช่วย ตั้งว่าได้แรงออก เธอสักในอีสานให้ยกทิมลงไปอย่าได้หลักหลอกทิมข้าวทิมเคยให้ร้อยต้องทิมบ่อยๆให้เสียงดังคลกรักหนุ่ยละพี่ต้องทนไว้รักหนุ่ยละพี่ต้องทนไว้แต่พี่ทิมไป ทิมไป ทิมไป ทิมไปทิมทิมทิมไปจนเมื่อไหลสวงสวง สักทีก็แค่ทิมไปให้แรงให้ร้อยอย่าทิมน้อยเลยเดี๋ยวมันละที่ไม่ทันแต่พี่ทิมแทกไปตรงกลางอย่าแทกข้างๆอยู่ข้างมันละที่ห้อง ยกซักทิมให้ดีๆระวังนะพี่ อย่าให้มันหล่อนครก เสร็จแล้วพี่แขกลบบ้านมานุกมานานมารำมองเวียงครกเจ็บหัวนำเศร้าทำเพื่อยกไม้ยกมือรำให้มันเศร้า ทั้งเด็กทั้งนุ่มทั้งสาวว่าทั้งเด็กทั้งนุ่มทั้งสาวพอแก่ไม่เท่ามารำวงเวียนครก เฮโลอีสานพาไอ้ยานรำรำวงเวียนครก รำกันให้มันรุ่งเวงดนตรีบรรเลงชาติมันได้แรงออก พี่มายับเข้ามาแค่พี่มายับเข้ามาแค่ร้อยนักร้อยแน่ และมีเวียนครก รำวงปักใต้โบราณชื่อเรียกปากคานว่ารำวงเวีย ครกครกข้าวครกเมาพี่เฮ้ยแล้วมีครกเคยนุยไม่ได้เกี่ยวครกนุยแล้วมันใหญ่เท้า ครกนุยแล้วมันใหญ่เท้าทั้งถ้าพี่ช่วยตั้ง ตั้งตั้ง ตั้งตั้ง ตั้ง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 แล้วว่าได้แรงทอง เพื่อพี่อีสานให้อย่าทิ่มลงไปอย่าได้หลอก ทิมเท้าทิมเคยให้ได้ต้องทิมบ่อยๆให้เสียงดังครกรักนุยและพี่ต้องทนไว้รักนุยและพี่ต้องทนไว้ถ้าพี่ทิมไป ทิมไปทิมไป ทิมไปทิมทิมทิมไปจนเนื้อไหลสองสอง สักทีก็แข็งทิมไปให้แรงให้ร้อยอย่าทิมน้อยได้เดี๋ยวมันละที่ไม่ทันแต่พี่ทิมแทกไปตรงกลางอย่าแทกกับข้างเดี๋ยวข้าวมันละที่ห้อง ยกซักทิมให้ดีๆระวังนะพี่ อย่าให้มันหล่อนครก เสร็จแล้วพี่แค่ปลอกบ้านมานุกมานานมารำมงเวียนออกกันจากหัวนำเศร้าทำเพื่อยังไม่ยกมือรำให้มันเศร้า ทางเด็กทางนุ่มทางเศร้าพอทางเด็กทางนุ่มทางเศร้าพอแค่ไม่เท้ามารำวงเวียน ครก เอาละค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงสาวนุ้ยเวียนครกนะคะสวยสดงดงามมากนะคะ เลยท่านนายกน่ารักมากนะคะ
ถ้าท่านสังเกตได้จะจะกลับหลังเพื่อนทุกงาน
กำลังทุกงานนะคะดีมากเลยค่ะ
ครับสุดยอดนะครับ
อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบกลับค่ะนะคะการแสดงจบบนเวทียังไม่จบนะคะยังมีภาคต่อที่สนุกสนานด้วยกันนะคะ
ครับ อ่านะครับ เข้าแถวกันยาวยืดเลยครับคุณครูครับ
ยังมีอยู่อีกนะคะตอนนี้ที่กำลังจัดซื้อจัดจับจองดอกไม้นะคะยังมีมาเรื่อยๆนี่แค่ชุดเบิกโรงเองนะคะนี่ขนาดแค่ชุดเบิกโรงนะคะแถวยาวมากนะเนี่ยดูแล้วดอกไม้เหมือนจะไม่พออีกนะเนี่ย
ครับ
ดอกไม้เหมือนจะไม่พออีกนะคะ
เมื่อคืนโอ้โหต้องรอคิวกันนานนานนะครับแต่ละคนบางคนนี่เอาไปเก็บไว้ก่อนเลยกลัวเพื่อนเอา
ใช่ คือพอให้การแสดงชุดแรกแล้วนะคะซื้อจองไว้สำหรับการแสดงชุดที่สองรอ standby ไว้แล้วนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะชุมชนที่นี่น่ารักมากนะทุกคนทุกภาคส่วนเลย
ครับ นี่นะครับที่ ขอบคุณมากมากนะครับเป็นน้ำใจนะครับที่หลั่งไหลเข้ามานะครับสู่สำนักสงฆ์บ้านน้ำราดของเราครับคุณครู นะครับท่านผู้ใหญ่เอนะครับเมื่อคืนก็มานะครับมานะครับร่วมนะครับร่วม กิจกรรมนะครับร่วมงานกุศลของเรานะครับหลายคนหลายท่านนะครับอาจจะเอ่ยกันไม่ถึงนั่นนะครับท่าน อบต พี่โนนะครับโนนะครับรูปหล่อนะครับอบตหมู่ห้านะครับก็เดินทางมาถึงนะครับพี่รัก
อ๋อพี่พี่อบตโนเหรอรู้จักรู้จักนะคะ
ใช่
นี่ต้องแบบคืนนี้ต้องอยู่ให้ตลอดนะจนจบรำวงเวียนครกนะพี่โนอ่า
ครับ อบตก็มากันครบชุดครับค่ำคืนนี้ครับมามาร่วมด้วยช่วยกันท่านรองท่านรองอิ๋วของเราครับนี่ครับ เป็นรองใจดีอีกคนหนึ่งครับ ท่านประธานสภานะครับ พี่ชาติหรือว่าผู้ใหญ่ชาติของเราครับก็ไม่ขาดกิจกรรมกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันมาตลอดครับ
Datang hanya sementara, entah esok lusa kembali semula. Oh mari adik, mari abang, kecil besar tua muda, mari sama kasih sayang, moga hidupkan bahagia. Walau jauh walau dekat, sama-sama bawa kakak. Datang hanya sementara, entah esok lusa kembali semula. Datang hanya sementara, entah esok lusa kembali semula.